ดีครับ วันนี้ สิบสาม เมษายนอากาศ ร้อนสดๆครับ วันนี้จะไปดู ต้นอินทผลัมที่ปลูกไว้ครับ ที่สวนเล็กๆข้างข้างบ้าน น้าครับ
ถึงสวนอินทผลัมแล้วนะคะ ไปดูว่า ผลผลิตเขา อลังการขนาดไหน ต้นหนึ่งมี อันนี้ออกปีแรกนะคะ กี่ช่อเนี่ย สองสี่ สองสี่หก ต้นนี้หก หกจัน หกช่อ ต้น ต้น ต้นยังไม่สูงเพราะว่า ลงเนี่ยประมาณ ปีที่สองเนาะได้ผลผลิต อันนี้คือ อ่า ไม่ใช่เพาะเนื้อเยื่อ อันนี้คือพันธุ์กินเม็ด กินเม็ดของบาฮี อันนี้ห้าจัน กำลังสวยงาม เดี๋ยวจะเริ่มห่อ อันนี้ พวงมันจะหนาๆอยู่เพราะว่าเจ้าของเขา เริ่มจะ ปิดเม็ดทิ้ง ต้นนี้น่าจะ เป็นปีนี้ปีที่สอง ปีแรกได้แค่ จันเดียวแต่ปีนี้ออก ออกเยอะเลย อันนี้ที่เขา ออกก่อน ลูกโตละ ออกตั้งแต่ ตอนปีใหม่อันนั้นนะ เห็นไหมห่างกันมากเลย อันนี้เพิ่งออก นี่จะเป็น เพาะเนื้อเยื่อ อันนี้ลง ช่วงสงกรานต์ปีที่แล้ว ปีนี้ อ่า ปีนี้ก็จะครบหนึ่งขวบพอดี ลงไปห้าต้น สวยงามอลังการ มีแต่จันใหญ่ๆ อันนี้รู้สึกจะกี่จันนะ สองสี่หกเจ็ด อือหือ ถือว่าดกมาก ออกปีแรกได้ตั้งเจ็ดจันเลย คนสวนเขาเหนื่อยเขาร้อนเขาเลยไม่พูด รู้สึก มันสิออกจันทร์สาพี่น้องอันนี้ อันนี้
ออกเดือนเมษา
อะไรนะพ่อ
ที่ได้รุนเหรอ เมษา
อืม ช่อเนี่ย ออกจันเดือนเมษา เห็นไหมคะ มันจะต่างจาก ช่ออื่น อันนี้คือล่าสุด เพราะว่า อากาศมันแปรปรวน ปกติกุมภาหรือมีนาก็คือออกหมดละ แต่อันนี้คือออกเมษา เกือบสิบ่ทันคนอื่นบ่ฮู้ว่าสิร่วงหรือสิหล่น เพราะว่า
อันสิห่อแล้วเด้อ
อ่า เกสรมันบ่ได้ ตัวผู้บ่มีผสม อันนี้ก็สิไปดู เพิ่นสิห่อนะคะ เพิ่นสิห่อต้น ที่อันช่อมันใหญ่กว่าหมู่ออกก่อนหมู่ว่าซั่นเถาะ วิธีเพิ่นห่อ ห่อเพื่อ
กันแมลงกัน
กันแมลง
น้ำ
กันน้ำ บ่ให้น้ำมันเข้าเนาะค่ะ
ฝนตกน้ำเขาเลย
อืม
ขึ้นล่าร่วงหมดดิ
กันด้วง กันเชื้อรา กันแมลง
กันน้ำ
กันน้ำนำ
มีน้ำก็เป็นล่า
คือแบบ
โอ้ยทายเลยแบบเขาจะ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ว่าซั่นเถาะ เพิ่นปลูกเพิ่นก็บ่ได้คิดว่ามันสิออกลูก พี่น้องเพิ่นก็คิดว่า อ่า เพาะ อัน เพาะเม็ด คือเพิ่นดูใน YouTube เพิ่นดูแบบ นี่นั่นค่ะ ที่ผู้แบบเพิ่นคิดค้นทั้งหลายเพิ่นสิบอกว่าเพาะเม็ดสิเป็นตัวผู้ตัวผู้ ก็เลยลองเพาะแล้วก็เอามาปลูกลองเบิ่ง ก็รอให้เพิ่นได้ผลผลิต อยู่ตอนตอนเพาะนี่ทิ้งเวลาเท่าใดกว่าสิเอามาลงดินแหมเพาะ
ปี
ฮะ
เป็นปี
เป็นปีเนาะ พอบัดนี้ก็เอามาลง กับต้นเนี่ยเพิ่นสิเป็นต้นแรกเลยคือ ปีหนึ่งนี่คือเพิ่นให้ผลผลิตเลย ที่เพิ่นออกหลายช่อก็คือเริ่มปีที่สองค่ะ คืออาจสิเป็นนำอากาศหรืออิหยังหลายๆอย่างร่วมกันก็ว่าได้ คือคนปลูกเพิ่นก็ภูมิใจว่าออกมาแบบ คือปีแรกบ่ฮู้ว่าจั่งใดแต่ว่า
แต่ว่าบอกอีหลีบ่มี
<laughs> รสชาติดีบ่ดีก็รับได้
บ่มีหลักเกณฑ์
เอ้า
บ่มี
คนสวนก็บ่เว้าเนาะ
บ่มีหลัก
คนถ่ายก็เว้าซั้นตั่ว
เราก็ปลูกคือมันก็ออกผลมันก็บ่แน่ใจรสชาติมันจะปานใดแต่ตัวนี้ก็ชิมเบิ่งมันก็แก่ๆมันก็บ่ได้ติดฝาดมากมีหวานอยู่
เออ เริ่มติดหวานแล้วบ่ส่ำนี้นะ
เออมีรสชาติบ่
อ๋อก็รอลุ้น
บ่ฝาดอือ
รอลุ้นช่อนี้ก็อาจสิกรกฎาบ่ อาจสิสุกก่อนหมู่เนาะพี่น้องเพราะว่า
ก็ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบวันนี่แหละตั้งแต่ปีใหม่
เหรอ อาจสิมีนาบ่ อาจสิสุกก่อนเพราะว่า
สิมีนาอยู่เดะ
เออ เพิ่นเริ่มใหญ่ใหญ่ใหญ่เพราะว่าเพิ่นออกตั้งแต่ปีใหม่ค่ะ อันนี้คือออกทีหลัง อันนี้ออกประมาณมีนาพวกนี้ เพิ่นออกมาเดียวๆเลยค่ะ ช่อดิ ไอ้ช่อเนี่ย
ถุงน้อยบ่
ถุงน้อยไป ตอนแรกว่าใหญ่ ปลูกก็ปลูกแบบค่อนข้างที่จะธรรมชาติเนาะ เพราะว่าน้ำเนิ่มก็บ่ค่อยพอ น้ำประปงประปาก็บ่ได้เจาะแม่นบ่ ใช้ประปากับชาวบ้าน
อือหน่อยอยู่เอาถุงใหม่มาใส่
เอาใส่ว่าตัดครึ่ง
ใส่เครื่องบ่พอ
เออ
นิดหน่อย
บ่ต้องตัดดอก
ไว้จักถุงหนึ่ง
ห่อเรียบร้อยค่ะ เห็นบ่คะ อลังการเลยล่ะค่ะ คือทุกคนมาปลูก ตอนแรกนี่คือปลูก ปลูกซื่อๆ ชาวบ้านชาวช่องเพิ่นก็บอกอุ้ยเอาต้นอิหยังมาปลูก ต้นปาล์ม ต้นหยัง เพิ่นก็บ่ค่อยรู้เนาะ แต่คือแบบ คือยังบ่ทันเห็นผลผลิตว่าซั่นเถาะ คือคนอื่นเพิ่นอาจสิแบบ หลายปีแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบ ด้วยความเพิ่นมักค่ะ เพิ่นมัก คือแบบเพิ่นก็ซื้อมากินนี่แหละก็เพาะทิ้งเพาะขว้างไป ก็บ่คิดว่ามันสิออกมาแบบเป็นตัวเมียหลายต้น บ่ได้ตั้งใจ ก็เป็นแถวเลยค่ะ แถวนี้ได้ตัวเมีย แต่เพาะเนื้อเยื่อก็อาจสิเนี่ยค่ะ ปีหน้า อันนี้เพาะเนื้อเยื่อ อันนี้ไปซื้อมาจากสวนอานันต์ที่อุบลเนาะ อำเภออิหยังเนาะ อำเภอบุญทลิกหรือ อำเภอหยัง เอ๊ะ อำเภอหยังวะ บ่แม่นเนาะ บ่แน่ใจเนาะค่ะ เนี่ย เพิ่นก็ขึ้นสูงแล้วยอดเพิ่นก็พุ่งเนาะค่ะ สวนแบบบ่ได้ตั้งใจปลูกว่าซั่นเถาะ ก็ถ่ายส่ำนี้แหละนะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ความสวยความงามของเพิ่น ก็ผลผลิตปีแรกก็เลยแบบยังบ่ทันจะเฮ็ดหยังเพิ่นปานใด แต่เพิ่นก็ปิดเม็ดออกเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นก็จงไว้อยู่ค่ะ ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าอาจสิแบบมาถ่ายให้เบิ่งอีกตอนเพิ่นสุกบ่ หรือว่าอาจสิมาอีกเดือนสองเดือนประมาณนี้แหละ เพราะว่าอันนี้คือสวนอยู่ศรีสะเกษเนาะ อยู่กรุงเทพเจ้าของสวนเพิ่นนะ เพิ่นปลูกทิ้งไว้ให้ญาติเบิ่ง แล้วเพิ่นก็กลับมาเบิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ